เขาจะต้องรับผลจากการที่เขากระทำสมมุติว่ามันเต็มที่แล้วเรามีเมตตาต่อเขามีกรุณาต่อเขาเราช่วยเขาเต็มที่แล้วถึงเวลาที่ต้องอยู่เบกขาก็มีใจปลงลงไปในกรรมต่อบุคคลนั้นโดยเจาะจงเลยว่าเขาสร้างกรรมอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รับผลกรรมอย่างนี้เขาทำกรรมดีเขาก็ได้รับผลดีเขาทำกรรมชั่วเขาก็จะได้รับกรรมชั่วเขาเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเขากระทำกรรมอันใดไว้จะดีก็ตามจะชั่วก็ตามเขาจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นใจก็จะอยู่เบกขาได้หรือแผ่โดยไม่เจาะจงก็ได้ก็แผ่ไปเหมือนกันหรือแผ่ถึงตนเองด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเราก็มีกรรมเป็นของตนเราก็เป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้จะดีก็ตามจะชั่วก็ตามเราก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นตนเองฉันใดสัตว์หรือบุคคลอื่นก็ฉันนั้นเหมือนกันทุกคนมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมเมื่อแผ่ใจไปถึงสัตว์หรือบุคคลทั้งหลายโดยเจาะจงหรือโดยไม่เจาะจงแล้วจิตก็จะปลงลงไปในกรรม